สวัสดีค่ะ พี่หญิงปั้นรถค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิว Civic Coupe นะคะคันนี้เป็นรถเข้าใหม่ของทางร้านนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมสภาพก่อนเก็บงานกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ ตัวรถเป็นโฉมปี 98 นะคะ ดูสิคะไฟหน้าใส ๆ เลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับกระจังหน้าลิ้นหน้า SIR นะคะ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเจ้าของเดิมเนี่ยครอบครองนานกว่า 15 ปีเลยนะคะ ตัวรถเนี่ยแบบบอดี้สวยมาก บางมากเหมือนเลเลยอะ่ะเหมือนแผ่นเลอะ่ะขนมเลอะ่ะอย่างนั้นเลยนะ รถก็แบบมีทรงนะ จัดทรงมาแล้วกันชนหน้าลบคิ้วสไตล์อเมริกานะคะ มาพร้อมกับล้อ Spoon งานโลต้านะคะ ยางอาตอง 8 นะ นี่มีปรับ camber โช้คก็จะเป็น Cusco นะคะ ทรงอย่างหล่ออ่ะ ได้เลยแถมบอดี้สวยด้วยตัวสำคัญเลยนะคะ เนี่ยให้ดูสภาพสีก่อนที่เราจะเก็บงานนะ เนี่ย เห็นไหมคะ นะพองละ แต่รถถือว่าค่อนข้างดูแลมาอย่างดีนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยก็ได้ทำการโอเวอร์ฮอลมาแล้วนะก่อนหน้านี้ เนี่ยขอบยางก็ถือว่าเนี่ยยังนิ่มอยู่นะคะ รถนี่ก็จะย่าง 27 ปีแล้วนะ ปีหน้า เดี๋ยวไปรับชมในส่วนของภายในนะคะ มาดูกันเลย ภายในคือแบบรถมันภายในนี่ก็คือแบบ เนี่ยยังดีเลยอะแบบร่องรอยอะไรอย่างเงี้ยน้อยมากเลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับพวงมาลัย Momo Cross นะคะ ตัวนี้เป็นของแท้นะ จับกระชับมือมี Defi นะคะ แล้วก็มีเบาะซิ่ง Recaro นะ ตัวนี้นะคิดว่าน่าจะเป็นโครงเบาะแท้นะ เพราะนั่งแล้วมันค่อนข้างกระชับ อย่างเบาะเทียมเนี่ยเวลานั่งมันจะไม่ค่อย support ตัวเรามันจะกระเด้งนะคะ ไปดูห้องเครื่องกันค่ะ ใครที่ชอบแรงๆ torque จัดๆคันนี้เลยค่ะ B20 เกียร์ออโต้ค่ะ สวยมาก รถนี้ไม่มีโดนเลย ตะเข็บเดิมอาร์คเดิมทุกจุดค่ะ เนี่ยให้รับชมสภาพก็มีหม้อน้ำมีเนียมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตรวจเช็คอีกทีนะคะ ว่าตรงไหนมีรั่วซึมตรงไหนต้องเก็บรายละเอียดให้รับชมสภาพก่อนมีตัวคาดแบตก็ไม่มีมา อันนี้ไม่มีเดี๋ยวเราหาเปลี่ยนหาใส่นะคะ นี่รับชมบอดี้อีกรอบนะคะ สีมันก็จะเริ่มมีแบบเนี่ยขึ้นเป็นคลื่นพอง เดี๋ยวคันนี้ก็คือจะทำสีใหม่รอบนอกทั้งหมดนะคะ แล้วก็รับประกันงานสีให้อีก1ปีเต็มเช่นเคยใช้เป็นระบบ 2K เต็มระบบค่ะ นี่ไฟท้ายก็แต่งเป็นไฟท้ายขาวแดง ตัวนี้เป็นมุมนะคะ เป็นไฟแบบอเมริกาค่ะ จะมี reflect ตรงนี้ ดูให้ดูความแห้งของรถ บอดี้นี่คือสิ่งสำคัญนะคะ ถ้ารถโดนมาไงก็คือรถโดนค่ะ ไม่มีทางทำกลับได้เหมือนเดิมแล้วนะ โครงสร้างรถ สวยมาก อย่างนี้ก็เนี่ยเห็นไหมคะกล้องลองดู อันนี้จะลาถ้าเกิดเราถอดเนี้ยไม่ระวังขามันก็จะหักได้นะ เป็นหลายคัน เดี๋ยวเราก็ทำการสร้างขาเทียมขึ้นมาค่ะ ลองดูขอบยางยังใหม่อยู่เลย เนี่ย ก็อันนี้คือสภาพก่อนเก็บงานนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมหลังเก็บงานกันอีกทีนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ